ดีน้องๆชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมโคคุโตะนั่นเอง วันนี้ผมจะมาอันนี้ เอาเลย
ตี ป้าตุ้มเอาไข่ปลาคาเวียร์มาให้มาลูกมา
เริ่มเลยครับผม
มากินซะก่อนก็ดี
เดี๋ยว
เออมากินได้ไปกินข้างนอกไปลูกไป
แม่อัดคลิปอยู่เดี๋ยวแป๊บ
ไปไปกินข้างนอกไป
อัดคลิปอยู่หนูอัดคลิปเป็นแล้วไปดูช่องโคคุโตะด้วยนะแม่กดไลค์ให้ด้วย มาเลยครับผม มากันเลย ใครก็ได้ครับไปดูไปกดไลค์ช่องโคคุโตะด้วยนะ มาเลยมาเลย แต่แรกแต่แรกใช้ปืนพกนะครับ อืม นอนอยู่ดันเลยครับผมดันเลย มันจะเจอคนอยู่ด้านบนบ้านคนหนึ่ง
นะเป็นข้าง
อะไร
นมก็ยังไม่เผา ไข่ดาวร้อนๆเลยลูก
มาแล้วครับผมมาชุบนะชุบเลย เบอร์สามครับผมมาช่วยนะครับมาช่วยหน่อย เดี๋ยวครับผม ยิงสู้เลยครับ เลยครับผม ไปกดไลค์ช่องโคคุโตะด้วยนะครับ เดี๋ยวนะเอาหน้า มาเลยมาเลยโคคุโตะนะครับผม ตอนนี้ได้ชิวไป หนึ่งตัว มาเลยครับ มาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน ให้ครับโผล่กันนะ มาเจอครับ เรียบร้อยครับผม หลังครับรีบหนีเลยครับผมนั่นไงครับ ยิงแต่ตัวครับผม บุกเข้าไปเลยครับเดี๋ยวจะเจอครับผม เจอเจอเจอดีครับ มาครับ ตายหมอกเลยครับผมไปตายหมอกก่อน ไปตายหมอกเลยครับผมยังไงแพ้แน่นอนครับสงครามนี้ ไปตายหมอกเลยครับผมไม่ต้องเอาคิวแล้ว หนีไปบอกแล้วครับเขายิงหัว เขายิงหัวผมบอกแล้วครับ อ่า ผมบอกแล้วว่าเขายิงหัว แต่คุณไม่เชื่อฟังผมเองนะ มา ซื้อหมวกไว้เตรียมพลนะครับเขายิงหัวนะ ซื้อหมวกไว้แล้ว เขายิงหัวครับเขาไม่ได้ยิงตัว เดี๋ยวรอให้เขาโผล่มาก่อนนะครับ รอให้เขาโผล่มา แล้วผมออกมาแล้วครับผม ตรงนี้ผมดาวครับมายิงเลยครับยิงด่วนครับยิงด่วนยิง เบอร์สี่ครับมาชุบผมก่อน อยู่ใกล้ๆกันครับมาชุบเลย มาชุบผมมาชุบผมเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่มาชุบก่อน เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่จะแตกแล้วเบอร์สี่ เบอร์สี่ช่วยเราด้วยมาชุบเราก่อนเราจะแตกโอ้เราจะแตก หาไม่ออกครับ มาแล้ว โอ้โหนี้ครับผม หาด่วนนะครับ เดี๋ยวครับผม อาชีพห้องโคคุโตะด้วยนะ เดี๋ยวห้องโคคุโตะด้วยครับผม นะครับผม น่าจะมันจริง ลงไปด้านล่าง เพื่อนผมอยู่ด้านล่าง ขึ้นตึกนี้ครับแล้วผมก็จัดการ โอเคเพื่อนครับ ก็ต้อง นั่น ไปครับ หาด่วนนะครับผม หาด่วนกันนะครับ ไม่เจอครับ ถ้าผมเจอนะครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงมันอยู่บนบ้านครับ มา เริ่มนะครับ หายครับ ตอนนั้นไม่เขาเห็น เรียกเขาจะแพ้แล้วครับ อืม จะเอาจะเอาจะเอา เป็นหนูหนู รู้จักโคคุโตะโบ โคคุโตะนะครับ ไม่รู้จักโคคุโตะก็เงียบไป เจอแล้ว ชนะแล้ว